และนี่ครับผมสันคอหมูหอมๆนุ่มๆทำยังไงไปดูกันตามสไตล์เชฟอ๊อตโต้เชฟสไตล์ม้วน และสำหรับเมนูนี้เชฟเลือกใช้ผงปรุงรสฟ้าไทยมีส่วนผสมของเนื้อหมูแท้และเครื่องเทศรสชาติกลมกล่อมไม่เค็มโดดลองเลยครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าครับสันคอหมูนะครับ ผงปรุงรสฟ้าไทยเพิ่มรสชาติหมูให้กลมกล่อมมากขึ้น หมักได้แล้วเราก็พักตัวสันคอหมูนะครับส่วนต่อมาเรามาทำหมูบดที่เป็นไส้ โอเคแล้วเราก็จะได้แล้วสำหรับ2ส่วน สันคอหมูที่เราหมักเรียบร้อยแล้วนะครับวางบนพลาสติกแรป ทำการใช้เชือกมัดเนื้อนะครับ แล้วต่อจากนี้เราก็ไปซีลแล้วก็นำไปซูวีนะครับการซูวีคือการทำให้หมูสุกโดยใช้น้ำเป็นตัวทำให้สุกนะครับโดยการตั้งอุณหภูมิที่70องศาเป็นเวลา1ชั่วโมงนะครับผม ระหว่างนี้เรามาทำมันฝรั่งนะครับผม ปรุงรสด้วยผงปรุงรสฟ้าไทยสะดวกและอร่อยนะครับผม มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำซอสกันนะครับผม เห็ดเราก็ขึ้นสีแล้ว แล้วก็ใส่ตัวซอสเราลงไปนะครับ ผงปรุงรสฟ้าไทยเชฟนำมาใช้กับทุกองค์ประกอบของเมนูนี้นะครับแล้วเราพอได้นะครับเราก็นำใส่โถปั่นเลยครับผม และที่ขาดไม่ได้คือผงรสตาฟ้าไทยนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับผม เราก็นำหมูที่เราซูวีเรียบร้อยนั้นนะครับผมนำมาช็อกน้ำแข็งนะครับที่เราช็อกน้ำแข็งเพราะว่าจะให้หมูเราเนี่ยรัดตัวนะครับ หลังจากนี้เราก็ทำการมัดเชือกนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มการจี่ตัวสันคอหมูที่เราซูวีเรียบร้อยนะครับ ทำตัวจิ้มแจ่วนะครับเคลือบตัวสันคอหมูของเรานะครับที่จี่เรียบร้อยหม้ออบลมร้อนนะครับอันนี้ใช้เวลา5นาทีครับใช้ไฟ200องศาเลยนะครับผม ทีนี้เราก็มาผัดผักเคียงนะครับผม ใช้ผงปรุงรสตาฟ้าไทยเลยครับ เสร็จแล้วครับผม ตอนนี้หมูเราก็ได้แล้วนะครับผม ทำการตัดเชือกนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมกับเมนูสันคอหมูม้วนจิ้มแจ่วกับซอสครีมเห็ดครับ